สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ เรามาเรียนหน่วยต้นไม้ที่รัก แต่นี้ไปเรารู้จักชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ก่อน ให้เด็กๆไปฟังเพลงกันได้เลยนะคะ
พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป พืชมีส่วนประกอบสำคัญ หนึ่งคือรากนั้นช้อนชัยใต้ดิน ดูดน้ำและอาหารกลืนกิน แร่ธาตุในดินส่งไปยังลำต้น เป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร สู่กิ่งสู่ก้านและใบด้านบน ใบช่วยหายใจ ส่วนดอกผล สืบพันธุ์ให้ตนมีต้นกล้าต่อไป
ชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ เราจะมารู้ชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาเลยนะคะ ประกอบไปด้วยรากนะคะที่อยู่ในดินนะคะโผล่จากดินมาเราเรียกว่าลำต้นนะคะ ต่อจากลำต้นก็จะมีกิ่งก้านไปถึงดอกนะคะดอกนะคะ เมื่อดอกเสร็จแล้วก็จะมีผลนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อไปก็คือใบไม้นะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักลักษณะของใบนะคะ ใบพืชของแต่ละชนิดก็จะมี ใบแตกต่างกันไปนะคะ บางชนิดมีรูปร่างเรียวยาวนะคะ บางชนิดมีลักษณะกลมนะคะต่อไปบางชนิดมีรูปร่างยาวรี หรือบางชนิดก็มีรูปร่างเป็นหกแฉกนะมีเป็นรูปหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นใบแต่ละชนิดเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันบางชนิดใบไม้อยู่ในน้ำบางชนิดอยู่บนบกนะคะเพราะฉะนั้น ใบนะคะก็ไม่เหมือนกันอย่างเช่นใบมะพร้าวที่บ้านเรา นะคะก็จะไม่เหมือนกับใบตำลึงนะคะใบตำลึงก็จะมี เป็นหกแฉกนะคะต่อไป ใบว่านหางจระเข้นะคะก็จะมีอวบน้ำและมีความชุ่มน้ำอยู่ในตัวเพราะฉะนั้น หน้าที่มันเหมือนกันลักษณะของใบไม่เหมือนกันแต่มีหน้าที่เหมือนกันคือมีหน้าที่สร้างอาหารและคายน้ำนะคะ ลำดับต่อไปผลหรือว่าเราเรียกว่าผลไม้หรือว่า ภาษาถิ่นเราจะเรียกว่าลูกของมันลูกมะม่วงนะคะลูกแตงโมนะคะแต่ว่า ทางวิชาการเราจะเรียกว่าผลนะคะผลของมันก็จะมีแตกต่างกันผลก็มีอยู่ใต้ดินอย่างเช่นถั่วเนี่ยก็จะมีผลอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วก็มีอยู่บนดินนะคะอย่างแตงโมทับทิมนะคะส้มโอมะเขือเทศนะคะองุ่นนะคะแอปเปิ้ลนะคะลูกเชอรี่เพราะฉะนั้น ผลเนี่ยก็จะมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและใช้ขยายพันธุ์นะคะ ดอกนะคะดอกเนี่ยมีสีสันสวยงามนะคะจะมีดอกสีแดงสีเหลืองสีขาวดอกกุหลาบดอกบัว ดอกเยบิล่าดอกชบานะคะหรือดอกอะไรที่มีอยู่ที่บ้านเด็กๆก็จะมีสีสันหรือแม้กระทั่งสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นดอกเนี่ยก็จะมีหน้าที่ผสมพันธุ์ล่อแมลง ให้มาผสมเกสรนะคะเมื่อผสมเกสรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไปเป็นผลหรือเป็นลูกนะคะทีเนี้ย เราก็จะมาดูหน้าที่ของพืชอันดับต่อไปนะคะลำต้น เนี่ย มันก็จะมีลำต้นเล็กลำต้นใหญ่นี่เรามาจับลำต้นดูใช่ไหมบางลำต้น ต้นไม้ยืนต้นเนี่ยจะแข็งนะคะแข็ง ลำต้นบางชนิดนะคะก็จะไม่คะอ่อนอย่างเช่นต้นตำลึงนะคะก็จะนิ่มอ่อนแล้วก็จะมีมือเกาะนะคะจะมีมือเกาะสำหรับที่จะให้ต้นมันน่ะ ยืนอยู่ได้นะคะอย่างต้นไม้ที่อย่างเช่นต้นไผ่นะคะมีลำต้นที่แข็งแรงแข็งหรือว่าต้นสักเนี่ยนะคะต้นสักเนี่ยก็จะมีลำต้นที่ยืนตรงขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่มีมือเกาะนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของลำต้นก็ชูกิ่งก้านและใบ ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยงใบนะคะ รากก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งของพืชนะคะ รากเนี่ยก็อาศัยอยู่ในดินนะคะในดินเพื่อที่มาดูดน้ำและอาหารไปเลี้ยงส่วนของลำต้นใบดอกและกิ่งก้านนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ ของรากจริงๆก็คือยึดลำต้นดูดน้ำและธาตุอาหารไปเลี้ยง ส่วนประกอบของพืชอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้น พืชแต่ละชนิดจะมีส่วนประกอบเหมือนกันนะคะแต่ ลักษณะของแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน สรุปได้ว่าชื่อและส่วนประกอบของต้นไม้ก็จะประกอบไปด้วยรากลำต้น ดอกผลและใบนะคะวันนี้คุณครูกาญจนาก็ขอจบคลิปการสอนเรื่อง ส่วนประกอบของต้นไม้และหน้าที่ไว้วันนี้เท่านี้นะคะ เด็กๆไปดูกันที่แบบฝึกหัดได้เลยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวมาเลยนะคะ เปิดหน้าที่2และหน้าที่3หน้าที่2คำสั่งว่าต้นไม้เป็นอย่างไร ให้นักเรียนเขียนคำตามรอยประซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะให้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอหน้าที่3ส่วนประกอบของต้นไม้ให้ประโยชน์อย่างไร ลากเส้นโยงภาพส่วนประกอบของต้นไม้กับประโยชน์ให้สัมพันธ์กันและระบายสี ภาพทางด้านซ้ายมือเป็นผลมะม่วง ผลมะม่วงไว้ทำไมคะ รับประทานนะคะเด็กๆก็โยงมาอย่างนี้ต่อมาลำต้น มีหน้าที่ทำไมคะมีประโยชน์ยังไง เอาไว้ทำเป็นสร้างเฟอร์นิเจอร์นะคะต่อมา รากมีประโยชน์อย่างไรนะคะและดอกมีประโยชน์อย่างไรเมื่อเด็กๆลากเส้นโยงภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะวันนี้คุณครูกาญจนาขอจบคลิปการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ